นำส่วนผสมทั้งหมดลงไปในหม้อ มีอะไรบ้างอะ
แบบกาน้ำนะ
มีขนุนละพริกแกง พริกแกงเผ็ดทั่วไปนะ แต่เราเพิ่มกระชายเข้าไป จะเป็นแกงคั่ว จะต้องมีกระชาย เป็นส่วนประกอบหลัก มิฉะนั้นจะไม่เป็นแกงคั่ว
มันก็เป็นแกงเผ็ดธรรมดา
มันจะเป็นแกงเผ็ดไป ต้องมีกลิ่นของกระชายนำมาด้วย จากรายการเชฟกระทะเหล็ก <laughs> โดยเชฟป้อมใช่ไหม ก็บอกว่าแกงคั่วจะต้องมีกระชายเป็นส่วนประกอบสำคัญ ถ้าใครไม่มีกระชายก็ถือว่าเป็นแกงเผ็ด ไม่ใช่แกงคั่ว นี่คือแกงคั่วขนุนใส่ไป มีอะไรบ้างพริก นี่คือพริกแกงเผ็ด ท้องตลาดกิโลละ100 กว่าบาท แล้วแต่เจ้าที่เราซื้อมาชอบเจ้าไหนก็ซื้อเจ้านั้น ใส่ชะอมไปยัง
เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปตั้ง
อ๋อต้องวาง <laughs> ต้องตั้งไฟก่อนนะท่านผู้ชม <laughs> เรามีกะทิสำเร็จรูปตาอะไรเนี่ย อะไรก็ใส่ไปเถอะนะใช้ได้หมด ไม่จำกัดกะทิสำเร็จรูปจะได้ไม่เหนื่อยมากโอ้สมัยก่อนต้องทำอะไรบ้างอะไปสอยมะพร้าว
ยกขึ้นเตา ยกขึ้นเตา
ไปติดเตา ยกมาตั้งไฟ เปิดเตาแก๊สใส่กะทิใส่เครื่องปรุงทุกอย่างมีอะไรบ้างเนี่ย มีขนุนพริกแกง แล้วก็กระชาย ใส่กะทิลงไปใส่น้ำมันข้นไว้ก็ใส่กะทิใส่น้ำเพิ่มแล้วก็ต้มให้เดือดต้องคนไปเลยไหมจะได้เข้ากัน คนคนคนจะได้เข้ากันพริกแกงจะได้เข้าเนื้อเนี่ยนี่อะไรเกลือ1 ช้อนชาชอบเค็มมากก็ใส่มากชอบเค็มน้อยก็ใส่น้อยแต่ไม่ควรเค็มมากเกินไปเพราะมันจะกินไม่ได้แล้วก็หมอเขาบอกห้ามกินเค็มนะเป็นอันตรายต่อไตห้ามกินหวานอะไรเงี้ยประเภทใส่เกลือเยอะก็กินไม่ได้อันตรายต่อสุขภาพนะเขาสามารถไปใช้ไอ้นี่ได้น้ำปลาอะไรเพิ่มความเค็มได้นะทีหลังถ้าเกิดใครชอบเค็มถ้าเกิดเค็มมาตั้งแต่เกิดแล้วนะจบกันเลิกเลย <laughs> ใช่ไหมสำหรับคนชอบไปปรุงทีหลังเราจะทำรสกลางๆไว้ก่อนสามารถเพิ่มเติมได้ทีหลังเราจะไม่โด่งไปทางใดทางหนึ่งไม่หวานไปไม่เปรี้ยวไปไม่เค็มไป
เอาละปล่อยเลย
คราวนี้คนได้ทั่วๆเข้ากันแล้วก็ปล่อยให้เดือด